นี่คือรายการเฮอร์เลอร์วลนิดจิตแจ่มใส และนี่คือเกมน้องหมาที่มีผีเสื้อเกาะอยู่ที่จมูก มันจะน่ากลัวแบบไหนนั้น เราเคยเล่นเกมที่เป็นน้องแมวมาแล้วเกมลักษณะเดียวกันเป็นน้องแมวที่เดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเรื่อยๆมีทั้งเป็นคนเป็นน้องแมวแต่รอบนี้เป็นน้องหมา หน้าปกตรงนี้อาจจะดูไม่น่ากลัวแต่ในเกมอาจจะน่ากลัวก็ได้เพราะฉะนั้นเรามาดูกัน ตื่นขึ้นมา น้องหมาอาจจะหลับอยู่ โอ้เห็นผีเสื้อ อันนี้น่าจะพันธุ์อันนี้ใช่ไหม ชิบะเอาจะกินหรือเปล่า <laughs> แลบลิ้น ปลุกอะไรแต่เช้านอนไม่อิ่มเลย โอเคเดินยังไง อ๋อลากไปใช้เมาส์ลาก มี โอเคมีผีเสื้อเกาะอยู่ที่ ตรงนี้ ซึ่งมันคืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีกังหันอยู่ อ๋อเป็นแค่เครื่องประดับของประดับ อาจจะอยู่ในทุ่งดอกไม้ที่มี ของเก่าๆวางอยู่ ก็เป็นได้ และนี่คือศาลาที่มี เหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบูชาของใครสักอย่างหนึ่ง นะน้องหมาไม่รู้เรื่องหรอก น้องหมาก็มีชีวิตแค่ของน้องหมา ที่เดินตามผีเสื้อไปเรื่อยๆวิ่งตามวิ่งตามไปวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามนี่นายจะไปไหนจะไปไหนฮะกินได้ไหมเนี่ย ดมกินดูหน่อยสิ ผีเสื้อตัวนี้นั้นจริงๆแล้ว ก็เป็นผีเสื้อตัวหนึ่ง กลับมาสู่ตอนเช้าที่มีทุ่งหญ้าทุ่งดอกไม้ที่เดิม มีเครื่องบิน ไอพ่นที่ กำลังบินผ่านไป สีสันสวยงามบทเพลงไพเราะ อ๋ออยากนั่งเครื่องบินนั้นจังเลย เอ๊ะหรือว่า ถ้าเราเป็นผีเสื้อเราอาจจะบินอย่างนั้นก็ได้นะ น้องหมาก็คิดไปเรื่อยๆด้วยความเป็นน้องหมานั้นก็อยากรู้ว่าผีเสื้อตัวนี้จะบินไปไหน สวัสดีครับ แม่น้ำนั้นเป็นขุมทรัพย์ของพวกเราทั้งหมด น้องหมาอ่านออกไหมน้องหมาอ่านไม่ออก มีรถผ่านหน้าไปมีเต่าทองอยู่ตรงนี้ เต่าทอง ตกใจตกใจ ตกใจเต่าทองเนี่ยนะ โอเคอาจจะยังไม่เคยเจอก็เลยแปลกใจว่านี่คืออะไร คันเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้จักรยานเต่าทอง3ตัว บินไหมไม่บิน รถก็คันเดิมอีกแล้ว ข้างหลังเป็นเหมือนเอ๊ะ สวัสดีครับ ขึ้นไปดู เงยหน้าขึ้นไปดู อ้าวเป็นเด็กสาว จะเก็บเราไปเลี้ยงใช่ไหม ทำไมมาขวางอยู่ตรงนี้เนี่ย มีของกินไหมครับ มีของกินไหมหิวหิว มีของกินไหมเอ่ย เด็กสาวเดินผ่านไป แล้วก็ อ้าวกลับบ้านพร้อมกัน จะพาผมไปไหนเหรอ มีของกินให้ผมไหมเนี่ย มนุษย์เป็นครั้งแรก ที่ได้เดินเคียงข้างมนุษย์เหมือนเพื่อนคนหนึ่ง มนุษย์คนนี้จะพาเจ้าหมาตัวนี้ไปไหน เจ้าหมาตัวนี้ก็ไม่ใช่หมาเด็กเป็นหมาที่อาจจะอายุกลางๆวัยกลางๆของอายุของหมา โตมาประมาณหนึ่ง ไม่ค่อยได้อาบน้ำ ดูแล้วขนค่อนข้างสกปรกเจ้าผีเสื้อตัวนี้อีกแล้วเหรอ เฮ้ รู้จักกันไหมเนี่ยไปตามผีเสื้อดีกว่า โอ้ฝนตกแล้วผีเสื้อจะไปไหนผีเสื้อ บินไปอีกแล้ว ยังไม่ horror นะครับ แต่กลิ่นอายมามีความ horror ในดวงตาของเด็กสาวคนนี้ เด็กสาวคนนี้ไม่มีในตาดำ เธอเป็นใครเอา อ๋อเกิดอุบัติเหตุกับเด็กสาวคนนี้คือให้ระวังเด็กๆคือให้ดูแลให้ดี ไม่อยากให้ใครต้องมาเศร้า กับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเด็กๆโอ้ แล้วคือเธอเป็นวิญญาณเหรอ โอ้จริงด้วยครับ โอ้โห โอ้โห แล้วผีเสื้อก็กลายเป็นสีแดง ตอนนี้ขนแขนเริ่ม stand up เล็กน้อย คือมันไม่ได้ jump scare นะวันถัดไป คือโอ้โห <laughs> กลิ่นอายของเกมเปลี่ยนไปทันที นี่คือโรงเรียน ชั้นประถม ฮะน่าจะเป็นโรงเรียนของเด็กสาวคนเมื่อกี้ น้องหมาก็เดินมาเรื่อยๆคือน้องหมามองเห็นวิญญาณไง ตามสัญชาตญาณของหมา สามารถสัมผัสอะไรบางอย่างที่มนุษย์ไม่เห็นเอ๊ะ ทำไมตัว อะไรอ่ะ ทำไมตัว โปร่งแสง ได้กลิ่นได้กลิ่นได้กลิ่น เอ๊ะเจ้าของเก่าหรือเปล่า เจ้าของเก่าหรือเปล่า อ๋อ วิ่งไปวิ่งไป ป้ายนี้เลย น้องหมาอ่านไม่ออกแต่ <laughs> ชุดก็ใช่ มือเริ่มเปลี่ยนสี เราเดินไปด้วยกัน ดึงป้ายทิ้งซะ ไม่ป้ายยังอยู่ พยายามขยับมาให้ดู <laughs> นี่ไงให้ระวังรถ โอ้ตรงนี้คือจุดเกิดเหตุใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ลูกบอลร่วงลงมา โอ้ มากับฉัน มากับฉันครับไปครับ ไปยังท้องฟ้า เอาแล้วน้องหมา ไปด้วยกัน เดินไปเป็นเพื่อน <laughs> ครับผม โอ้ โหเดินไปเรื่อยๆ ครับรู้แล้วครับไม่ต้องย้ำมากก็ได้ ผมรู้แล้วครับผมอ่านเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้ ครับผมเดินมาเรื่อยๆ ไปครับไปก็ไป ไปอยู่แล้ว มาอยู่แล้วไปที่ท้องฟ้า โอ้โหนั่งรอนั่งเล่นเป็นเพื่อน คืออย่าเงยหน้ามานะ อย่าเงยหน้ามานะครับไม่เงยเลยซูมด้วยเลย ซูมใกล้ๆเลย <laughs> เตรียมตัว เงยหน้า อ๋อหายไปหายไปหายไป โอเค โอ้ เจ้าผีเสื้อ ตอนนี้ วิ่งตามต่อคือน้องหมาก็ไม่ได้รู้เรื่องนะ ก็ตามสัญญาณหมา เงยหน้าเหรอไม่ให้เธอไป <laughs> คุณครับ คุณครับผม <laughs> ถ้าไม่มีของกินก็ปล่อยได้ไหมครับ คือน้องหมาจะกลัวผีไหมเนี่ย ไปกับฉัน โอ้โหไปทำไมตอนนี้ไม่อยากไปแล้ว เริ่มกลัวแล้วฮะน้องหมาเริ่มกลัว เห่าแล้ว ไม่อยากไปแล้ว อย่าร้องไห้สิ <laughs> โอ้สงสารเหมือนกัน แต่เราเป็นหมาที่ ทำยังไงดี แต่ไปด้วยก็ไม่ได้นะ น้องเขาอาจจะไม่รู้ว่า เราอยู่คนละโลกกันแล้ว ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนละกัน ผมสงสัยเนี่ยว่า น้องหมาเนี่ยอาจจะ เป็นแบบเดียวกันหรือเปล่า ขอมือ อ้าวใส่มงกุฎให้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหแสดงว่าน้องหมายังมีชีวิตอยู่ bye bye น้องหมาอาจจะเป็นน้องหมาปกติแต่ว่า เด็กสาวคนนั้นคือเธอก็ มีความสุขแล้วได้ขึ้นสวรรค์นะฮะ นี่ไง ได้รับความคิดถึงความรักจากน้องหมา ผีเสื้อยังอยู่ผีเสื้อยังอยู่ วิ่งต่อ ยังไม่จบใช่ไหม เอ๊ะแต่มัน <laughs> แต่น้องหมาเริ่มจางๆไปเรื่อยๆอ่ะ แต่น้องหมาแบบปกติก็น่าจะเห็นวิญญาณเห็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ตามที่เขาบอกมา มองเห็นสิ่งประหลาด ด็อก น้องหมา เนี่ยตัวน้องหมาโปร่งใสอะ ทำไมอย่างนั้นล่ะ เดินไปเดินไปหลับตาเดินไปเริ่มง่วง เนี่ยโปร่งใสอีกแล้ว บรรยากาศอีกแล้วให้ระวังหมาอ้าว โอ้โห เตรียมปวดตับได้เลยครับผมพอจะเดาออก ตรงนี้น่าจะเป็นที่เก่าของเขา เอาอย่าบอกนะว่า อุบัติเหตุเหมือนกัน <sighs> เริ่ม <laughs> มันไม่ได้เฮอเลิศแล้วนะตอนนี้มันเริ่มเศร้า ผีเสื้อปลุก เสียงน้องหมาหลับ เศร้าเศร้าเศร้า น้องหมาหายไปตรงนี้แหละใช่ เจ้าของใช่ไหมใช่เลยครับ น่าจะเป็นเจ้าของ เดินเหรอ เดินไป น่าจะเป็นเจ้าของเก่า เครื่องบินบินผ่าน โอ้โหเตรียมตัวปวดตับอีกรอบหนึ่งตับใหญ่เลยคราวนี้ เจ้าของเปิดบ้าน นี่ไง ผีเสื้อ น้องหมา โอ้เศร้า <laughs> ชัวร์เลยครับ I'm home กลับมาบ้านแล้ว <laughs> โอ้มันเศร้าผมก็เลี้ยงหมาไง โอ้โห สวัสดีป๊อกกี้ ฉันกลับมาแล้ว คือเลี้ยงหมาเหมือนกันไงเลี้ยงหมาเหมือนกันแล้วมัน ซึ้งนะฮะมันอิน วันนี้เป็นวันสำคัญอะไรสักอย่างนะฮะแล้วก็ป๊อกกี้เนี่ยน่าจะอยู่บ้าน อันนี้น่าจะจากเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย น่าจะจากเรื่องจริงแน่เลยอะ โมจิของป๊อกกี้ นายกินไปเหรอ โอ้ไม่ได้กินนี่แล้วอย่างนั้นใครกินล่ะถ้าไม่ใช่นายนายนี่ยังเป็นเด็กเล็กตลอดเลยนะ ผมว่า ใช่เลยครับ จากเรื่องจริงแน่นอนสัมผัสได้ ไปอยู่ดาวหมานะป๊อกกี้หลับซะนะ โอ้โห คือแบบ <laughs> ซึ้งมาก คือเรื่องจริงแน่นอนอันนี้ เจ้าของจริงๆหมาจริงๆ ชัวร์เลย โอ้ Pocky คือชื่อน้องหมา แล้วก็เจ้าของนะครับ นี่ไง Pocky Dog Pocky Man ยังอยู่ไหมอะ ยังอยู่หรือเปล่า นี่คือตอนเด็ก ใช่เลยนี่ คือมาจากของจริงแต่ว่าปัญหาคือ น้องยังอยู่ไหมตอนเจอเด็กผู้หญิงนี่คือแบบยังหลอนอยู่นะฮะ พอมาเป็นเรื่องนี้ปุ๊บ เปลี่ยนมูดเลย ผมว่าน่าจะยังอยู่มั้ง ใช่ไหม ยังอยู่หรือเปล่าอ่ะ Pocky โอ้มันเศร้ามากเลยนะ โอ้โห โอ้โห โอเคนี่คือเกมเจ้า Pocky นะครับตอนแรกก็เตรียมตัวว่าจะหลอนแน่นอน <laughs> ไปไปมา <laughs> มีหัวใจเหลือเกิน มันเศร้ามากโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ See you โอ้เปลี่ยนเลยอะตอนแรกเป็น Wake Up คราวนี้ See you